I wanna reach the end. I rise up from the ashes. I won't burn again. I'll find my way through the bitterness I'm feeling. I won't rest. I won't give up. I'm still healing. I'm still healing. Healing.
こんにちは皆さんยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮารุกินะครับโอเคครับวันนี้ก็อย่างที่เห็นไปในไฮไลท์กับปกคลิปนะครับวันนี้เราจะมาสอนการยืนเลนคู่กับ Errol นะครับเห็นเพื่อนๆขอมาเยอะเลยก็จัดไปอย่าให้เสียนะครับเรามาดูวิธีการรับมือกับเจ้า Errol นะครับไม่มีอะไรต้องน่ากลัวนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปดูกันในเกมกันเลยโอเค ลงคลิปไหมครับ เมื่อกี้พูดว่า FC ขาไม่ใช่เหรอ <laughs> จบละ โบ๊ะแตกนะครับ หนีบกระดาษลืมตัวค่ะ <laughs> ลืมตัวว่าสั้น โอเคครับเราก็ช่วยป่าฟาร์มแบบทุกๆครั้งเนาะ โมริโทระฮะ น่าจะอ่านอย่างนี้นะครับชื่อแบทแมนแปลว่าเสือนะครับโอเคครับเนี่ยเขาเคลียร์เลนก่อนนะครับแต่เราไม่จำเป็นต้องไปกลัวนะครับตัวเรามันชนะอยู่แล้วเห็นไหมแล้วกันซีซีตีไปเลยเนี่ยตี กดฮิว ล็อก skill หนึ่ง <laughs> โอ้ my god โอเคเคลียร์เลนนะครับ เมื่อกี้แตกแบบไม่น่าให้อภัยนะครับ แม่งต่อยอย่างดี มาล้างแค้น ตายจังหวะเนี้ยมาดิ ตัวแรกก่อนให้แน่นะครับ <laughs> ตีไม่ได้ก็หนีไปนะครับวิธีหลบนะครับให้เราใช้ใจนะครับจังหวะที่แบบเฮ้ยเขาจะกดพยายามกด skill 2นะครับจะไปอยู่ข้างหลังเขาก็จะแบบฮะหลบได้เหรอ ประมาณนี้ มาดิ อ้าวล็อกขา skill หนึ่งเฮ้ๆแตก ตู้มเฮ้ๆไอ้น้องรักเมื่อกี้อ่อนให้ตัวแรกอะคือเมื่อกี้ผมไม่ได้กด EQ นะครับตอนตัวแรกอะถ้าผมกดอาจจะสู้ได้นะ วิ่งมาหาผมแล้ว วิ่งมาหาผมแล้ว ชวบปาละเจอกันเจอกันเจอกัน ตังนำอยู่นะครับเห็นไหมเมื่อกี้เราตังตามเขาด้วยเรายังสู้เขาสบายๆเลยนะครับ Error คือมันก็จริงนะครับที่ส่วนหนึ่งคือเขาตีผมไม่โดนนะครับแต่ว่านะครับ เราก็มีวิธีหลบของเราเนาะซึ่งมันหลบง่ายๆครับ เขาง้างเราก็แค่ skill เห็นไหมผมโดนไหมแต่โอ้โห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 มีคาถาใจเย็นเด้อ ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ โอเค โอ้โหวีล่าโดนอีกแล้ว <laughs> วีล่าแตก โอเค กระโดดแบทแมนนะครับ สวย น่าได้แบทแมน โอ้โห ไม่ได้ โอเคได้ครับ โจ๊กเกอร์ได้แบทแมนนะครับ มาดิ ถอยดีกว่านะครับ เลือดเรา low นะ โอ้โหรอดไหมนะ <laughs> วีล่าบอกท้อแท้ ไม่ไหวแล้ว น้องโดนลุมสกรรมนะครับ โอเคครับ เคลียร์เลนก็เก็บ3 stack ตีให้ได้ทุกตัวนะครับ ประมาณนี้ โอเค โอเค ไปดูล่างกัน อ๋อ เอ้า เฮ้ย <laughs> อยู่หน้าจอก็ยกขึ้นนะครับ อ๋อ ulti เนี่ยเราสิงได้นะครับ <laughs> งง <laughs> แอลเล่ตุ้ม แตก คือ อาเลนที่ผมสอน ulti ซ้อนไปอะไอตัวพวกเนี้ย เสร็จผมหมดอะผมบอกเลยวิธีรับมือแอลเลอร์เราเมื่อกี้ไม่ได้ใช้ bug มันก็อาจจะเป็น bug นั่นแหละครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็น bug หรือว่ามันสามารถทำได้นะครับ เพราะว่าอเลเตอร์ก็ล็อกกลางอากาศได้นะครับพวกอารัมก็จับกลางอากาศได้นะ ผมก็คิดว่าอาเลนน่าจะก็ทำได้เหมือนกัน มันก็น่าจะเป็นกรณีเดียวกันนะครับ ไม่คิดว่าอาจจะเป็น bug นะ ประมาณนี้ โอเคอาเลอร์ โอ้โห <laughs> ทุบทีก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยหน้าโยกเลย โอเคครับ มา ล็อกนะครับ โอ้โห ผมโดนชิบหายแล้ว ไม่เป็นไรครับ ชิวๆ จะไปไหน เฮ้เอ้า กดไม่ทัน <laughs> เอากดได้อยู่ เขายังไปไม่ไกลนะครับ <laughs> เมื่อกี้ผมชะล่าใจเกินไปนะครับ ผมคิดว่า ulti มันจะนานกว่านี้ ผมก็เลยแบบรอค่อนข้างที่จะ อย่าเพิ่งไปกดเลยนะครับ เขาลอยอยู่ เราอย่าเพิ่งไป ulti นะครับ เราจะลงมาก่อนเขา เพราะฉะนั้นเรารอเขาบินไปก่อน ช่วงสัก 1-2 วิก็ได้นะครับ แล้วค่อยกด ulti ตามนะ ไม่ต้องถึง2วิก็ได้ครับ ประมาณ1วิเศษๆนะ เพราะว่าไม่งั้นจะพลาดแบบผมแบบเมื่อกี้นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บว่ะ <laughs> อะไรเนี่ยเดินมาตายอย่างวะ วิ่งหลังป้อม วิ่งตรงนั้นมันตายนะครับ โอ้มี2คน จะสู้บอล่ะ จะสู้บอล่ะ ก็มาดิ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> จะเอาเลยวะ มาดิ เนี่ย เห็นไหม เขาง้างอยู่เรากดหลบได้นะครับ <laughs> ผมกดย้ำ <laughs> ไม่โดนแบทแมนนะครับ แต่น่าจะได้2นะครับ ตู้มเรียบร้อย โอเคครับ โอ้เมื่อกี้ซีซีค่อนข้างที่จะงงเต็กอยู่เหมือนกันนะครับ ค่อนข้างนานอยู่นะ โอเคครับ น่าจะได้ป้อมล่างชิวๆนะครับ เพนเปิดมังกรละ เพนคนนี้เล่นดีนะครับ โงกุลมาว่ะ ใจเย็นถอยมา <laughs> ใจเย็น คลิปกลางนะครับ อันตีอีก3วิ ผมแบบพยายามติ๊กบอกเพนนะครับ เผื่อแบบจะได้คอมโบกันนะ โอเค เอ้า ชิบหายสิ่งไม่ทัน <laughs> กระโดดเลยดิ อึ๊บ โอเค อ้าว แตกก่อน โอ้ย ถอยถอยถอย โอ้วีล่าหลบสวย โอเค เพนได้ไหม ไม่ได้ ตายอีกมั้งเนี่ย เรียบร้อยล่วงหนึ่ง โอเค วาร์ปกลับนะครับ จะทันไหมเนี่ย เอ้ย <laughs> ทัน สวย อ่ะ โอ้แบทแมนไม่ตายว่ะ อุ้ย โอ้ my god ชิบหายแล้ว ทำไมผมอัดทีไรแม่งเกมตามทุกทีเลยวะ <laughs> ท้อแท้ โห ไม่ตายจริงครับ ไม่ตายครับ โอเคเขาเอาอยู่นะ โงกุล ผมเอาแทนแล้วกัน โอเค ผมได้แต่เฮ้อกูเพิ่งไปเติมเลือดมาไม่ใช่เหรอเนี่ย <laughs> กลับบออีกรอบนะครับ โอเค ต้องไปกันนะครับเนี่ยไอ้แบทแมน ตู้ม โอเค ยืด2ทีนะครับ 1 ตู้ม เรียบร้อย โอเคครับ ประมาณนี้ ถ้าเราแบบยืดระยะทีเดียวไม่ได้ ยืด2ทีนะครับ มันถึงแล้วมันสามารถพอที่จะฆ่าได้นะครับ เพราะว่าแบทแมนเป็นตัวที่บางมากเลยนะ ซาซาเกโยมาดิ ล็อกขายู1สวยแตก เอ้า วิญญาณมันทำ damage ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย ตายไปแล้วแท้ๆ เอาอีเอ้ย อ้อย ยา เฮ้อ เฮ้อ พลังขึ้นเต่า มันเป็นโงกุลนะเนี่ย พลังขึ้นเต่า บ้าเอ้ย เอ็งโงกุลเอ้ย โอ้ เจ้าเหรอ เอลเลอร์ ตายไปเยอะแล้วนะ แค่1-1สู้ข้าไม่ไหวหรอก ไอ้น้อง โอเค เอลเลอร์เจอนะครับ บอลดัมตรงนั้น เราปล่อยมังกรนะครับ แต่ไม่มีใครไปกันมังกรเลย เอ๊ะ งงครับ จังหวะนี้ได้มังกรนะครับ โอ้โห damage ล่อยหล่อมาก <laughs> ทำไม damage มันหายไปไหนหมดวะ โอเค ได้นะครับมังกร อ๋อ ยัง11นาทีน่าจะไม่มีของนะครับ อ๋อ กลางนัว ชิบหายละ แบทแมนเหมือนจะวิ่งมาทางผมนะครับ แต่ไม่น่าจะมาเอาผมหรอก เพราะว่าเขาน่าจะไป fight นะครับ เฮ้ย เฮ้ย เอาอีก เฮ้ย เฮ้ย แตกแล้วนั่นน่ะ กลับดีไหม ไม่กลับแล้วนะ โอเค อ๋อ อ้อยยังอยู่อ่ะ ต้องกลับว่ะ warp กลับคงไม่ทันต้องวิ่งกลับนะครับ ทันไหมเนี่ย โอเค เพนน่าจะทันนะครับ ตุ้ม ตุ้ม โอเค <laughs> เมื่อกี้คือผมเห็นมีคน warp นะครับ แต่ผมก็เลยไม่ได้ warp นะ ก็เลยบอกโทษนะครับ เขา cancel warp น่าจะพร้อมผมแหละ คิดว่าผมจะกลับนะครับ ผมคิดว่าเขากลับไปแล้วไง เมื่อกี้เขากลับไปขาหนึ่ง แต่เขาเพิ่งวิ่งกลับมา โอเค เหยียบหม้อสุด โอเค ulti ล็อกโดนนะครับ ถ้าเขารีบ ulti อย่างนี้ ตาย โอเคครับ ได้ตัวหนึ่ง โอ้ สองศพ <laughs> ใจเย็น ใจเย็นนะครับ รอรวม โอเคครับ ได้ครับ แบทแมน แบทแมน โอ้ อย่า ขอ ชิบหายละ โอเค skill หนึ่งรอเลย โดนว่ะ ตุ้ม โอเค ได้อยู่ ulti นะครับ <laughs> ผม ulti ไม่ทันหรอ เมื่อกี้ผมว่าผมกดโดนแล้วนะ ตายวีล่า ล่างกำลังมันกันเลยนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห เพนแรงกว่า โอ้โห ดูเลือดชิบหายละ เฮ้ยแรงจังวะ โอเคได้นะครับ เงี้ยวตูม <laughs> ไม่มันแรงจังวะ ไม่ โน ชิบหายละ <laughs> รถถัง อ้าว เรียบร้อยลวงโจ๊กไม่ตาย <laughs> นะ อันนี้เขามาโยนนะครับ แบทแมนไม่ควรที่จะทำแบบนี้นะครับ เพราะว่านี่มันบ้านผม โอเคครับ อย่างที่บอกไปนะครับ เราควร ulti carry นะครับ โอเค ผมจะเอาเอลสูนะ เอลสูวิ่งหนีแล้ว เห็นไหม เขาไม่อยู่ใน fight นะครับ เขา flicker หนี ได้อยู่มั้ง โอเค ตายนะ ตู้ม โอเค แตกครับ ลาวเอลสูหนีไปแล้วก็กลับมา แตกนะครับ โอเค โอเค <laughs> เก็บหมด เอายังเหลืออีกตัวเหรอ อะ อย่าบอกนะว่า bug <laughs> ดูกองศพนี่ดิ โคตรเยอะเลย ม <laughs> หกรรม โอ้แต่ ดีแลกยังเลือด bug อยู่นะครับนั่นอะเอาเรื่อง อ๋อ ขอบคุณครับ นี่ ขอบคุณนะครับ โอเค ผมคิดว่าผมน่าจะตายมังกรนะครับ หนีก่อนดีกว่า โอเคครับ damage มังกรมันแรง โอเค แบทแมน ตูม เอาแบทแมนไม่ตาย ชิบหายตายแล้ว สวย โอเค ได้2นะครับ เมื่อกี้ถ้าเรา skill 2เนี่ย มันทำ damage ด้วยนะ มานี่ดิ โห เมื่อกี้ล็อกไม่โดนได้ไงวะ โอเคครับ เราก็ดันกลางไปเนาะ ดันกลางให้เพื่อนนะครับ เพื่อนบวกชนะ fight อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขามีแค่3เรามี4นะ อ้าว เพนแตก ชิบหายละ โงกุนแตก ย่า สวย ได้ตัวหนึ่ง ผมจะตายไหมเนี่ย โอเค ไม่ตายนะครับ น่าจะจบได้มั้งครับเนี่ย โอเค แม่นจัด <laughs> ใครแม่นวะ โจ๊กเกอร์ หรือว่าเอลสุ เมื่อกี้ไม่รู้นะครับ โอเคครับ เกมที่เจอแอลเลอร์ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เพราะว่าตัวเราค่อนข้างที่จะสู้เขาได้นะครับ เป็นตัวที่เราชนะทางเลยนะ ถ้าเราหลบทุบเขาดีๆนะครับ พยายามดูเขาจะง้างปุ๊บรีบกด skill 2เลยนะครับ reflex เราต้องไวนะครับ ปฏิกิริยาเราต้องไวนะครับ พอเราหลบ skill เขาปุ๊บ เราก็แค่ฟันเขาตอน skill เขา cooldown นะครับ เราก็จะชนะชัวร์แบบ 100% นะครับ ผมเอา AQ มาด้วยก็คือควรที่จะเอา AQ มานะครับ พวกตัวเลือดเด้งแบบเนี้ย พวกฟอร์เรน พวกแอลเลอร์ พวกอะไรเงี้ย เราควรเอา AQ มานะครับ เป็นการตัดขาไม่ให้เขาได้สู้นะครับ เพราะว่าช็อตพลิก มันมีนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้เจอตัวไหนก็ คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าเจอผมจะอัดมาให้นะครับ ก็มีคนขอพวกไอริพวกอะไรมาก็จะพยายามถ้าเจอจะอัดมาให้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับ ที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะครับ พอทุกท่านเลยผมถึงมาถึงจุดนี้นะ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย